สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามทาง Facebook และ YouTube นะครับผมช่างสอนวงสว่างวันนี้มา รีวิวครับวันอาทิตย์ จริงๆแล้วเป็นวันหยุดแต่ช่างสอนก็ต้องเก็บงานให้กับสมาชิกครับ จอดไว้ 2-3 วันก็เสร็จแล้วนะครับคันนี้เป็นรถ Yamaha Exciter 150 cc รุ่นแรกนะครับ คันนี้เป็นรถคุณแมนนนทบุรีนะครับก็มา ให้ช่างสอนได้เช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ เปลี่ยนอะไหล่หลายอย่างครับมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์โซ่สเตอร์ก็ ใช้เป็น15 45นะครับ หน้า15หลัง45เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กนะครับพร้อม modify ชามคลัตช์ใหม่ครับ แล้วก็มีช่วงหลังก็มี หลังจากที่เปลี่ยนโซ่สเตอร์แล้วก็มีเปลี่ยนยางดุมหรือว่ายางกันกระชากนะครับ ของ Exciter นะครับเอาของแท้ใส่ครับทีนี้ก็ตึงไม่หลวมแล้วครับ มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมีซ่อม บำรุงตั้งวาล์วใหม่ดูระบบน้ำเช็ควาล์วนะครับตั้งวาล์ว นะครับแล้วก็มี ซ่อมปั๊มน้ำเปลี่ยนอะไหล่ พวกซีลปั๊มน้ำอะไรทั้งหลายเปลี่ยนหมดเลยนะครับ แล้วก็มี modify ชามคลัตช์ให้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ ในช่องนี้แล้วก็มี ซีลที่อยู่ตรงหัวข้อเหวี่ยงนะครับ ช่างสอนเปลี่ยนให้หมดเนี่ยครับอะไหล่เยอะเลยครับเปลี่ยนเป็นถาดเลย นะครับ ลูกปืนปั๊มน้ำซีลอะไรเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยครับรวมทั้งเบรกหลังด้วยเบรกหลังก็เปลี่ยนนะครับใช้ของยี่ห้อเบนดิกครับ ก็ล้างปั๊มให้ด้วยเปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนใหม่หมด ครับก็เรียกว่าล้างระบบนะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่หมดล้างลูกสูบ เปลี่ยน ลูกยางโอลิงลูกสูบเบรกหลังด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ครับตอนนี้ก็ดีแล้วครับนี่ครับ ครับเบรกจึ๊กเลยครับ ครับ ครับเบรกจึ๊กเลยนะครับเบรกดีครับ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมทั้งลบโค้ด ECU อีกเกือบ200ตัวนะครับ ECU ติดโค้ด200ตัวแล้วก็ปรับระบบน้ำมันให้ใหม่ นะครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมใช้นะครับ แล้ววัดไฟชาร์จครับ ไฟชาร์จก็ 13.5.8 แต่14 แล้วก็ถึงว่าโอเคครับผ่านนะครับใช้ได้ นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ดีอะไรก็ดีหมดแล้วครับ ฟังเสียงเครื่องดูครับ เช็คแล้วตั้งวาล์วใหม่ ครับ เครื่องก็พร้อมใช้แล้วนะครับ คันนี้เป็น รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม ครับ ก็ ใช้มาพักใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ พวกน้ำมัน ECU อะไรก็ปรับใหม่เช็คใหม่หมดนะครับ พร้อมใช้แล้วครับ ให้เจ้าของ จะได้มารับได้นะครับ แล้วก็ มีทำแบบเก็บสภาพนะฮะเก็บสภาพรถทั่วๆไปอะไรที่ไม่ดีก็เก็บสภาพให้หมดนะครับ ทั้งแฟริ่งทั้งเฟรมทั้งหลายแหล่อะไรที่ไม่ดีก็เก็บให้หมด ครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เจ้าของน่าจะมารับนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้เย็นๆอาจจะมารับนะครับ ก็คง ใช้ได้ดีแล้วครับแต่จะได้สบายใจครับ คอหน้าก็ตั้งให้ใหม่ ลูกปืนคอก็ตั้งให้ใหม่ครับปืนคอให้มันพอดี ตอนแรกหลวมนิดๆก็เลยตั้งให้พอดีครับ แต่ถ้าตึงไปแล้วก็คลายออกครับ ก็แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ต้องขอจบคลิปวิดีโอสำหรับ Exciter เช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพคันนี้ของคุณแมนนนทบุรีนะครับ เพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็คงจะมีคันอื่นต่อไปนะครับ Exciter อีกคันจากพระราม 2นี่นะครับ จอดอยู่หน้าบ้านนี่ยังไม่ได้ทำครับกำลังรอคิวอยู่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่าน สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่างครับ